อู้ทุกคน ฝั่งขวา ดูจากรูปก็คือรู้เลยนะคะว่ามาด้วยกันแน่นอนเลยค่ะ ตอนนี้ออมก็อยู่ในโหมดคลาสสิกนะคะ มากับเพื่อนเพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ Epic นะคะ ก็เลยไม่สามารถลง rank กันได้ ว้าว ก็จอยๆนะคะสำหรับแมตช์นี้ แมตช์นี้ออมจะเล่นอยากเล่น เอ็ม เอ็ม อ่ะ แต่ว่าเพื่อนเล่นไปแล้วไงอ่ะ เดี๋ยวลองเล่นโอเดตกับเพื่อนดูนะคะ
Love outshines the golden crown.
<laughs> ที่ไม่ใช่คาปาโต้ยนะคะ เดี๋ยวลองให้เพื่อนแบบขับรถให้เรานั่งนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะทุกคนว้าว ฝั่งตรงข้าม โอ้โห เจอ support อีกแล้วค่ะ เจอ support support ของเรา <sighs> ลองดูค่ะโอ้
Welcome to Mobile Legends!
skin จอห์นสันสวย เพิ่งเห็นนะคะ สุดยอด
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
เป็นปื้นขับรถ
Smash them! All troops deployed! Sometimes I really miss the apple pies in the castle.
โอ้ อือหือเฮ้ย
This sword is a gift.
อุ้ย ตกใจ ก็แมตช์นี้น่าจะ อุ้ย
The best
จอห์นสันเอาเลย
comes with surprise.
จอห์นสัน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 โอ้อุ้ยเนิร์ดอุ้ย
First blood! Lancelot,
อุ้ยเนิร์ด
I feel cold. An enemy has been slain!
เพื่อนบอกเดินมาแล้ว
Ally has been slain.
โอ้โห โอ้ โอ้ สุดยอด
Maybe I'll find Lancelot at the next corner.
อันนี้ก็โหมดคลาสสิกนะคะทุกคน จะมาดูว่าจะตึงพอๆกันกับ แรงหรือเปล่า
Hmm. Don't tell anybody that I can't swim.
อุ้ย อุ้ย
An enemy has been slain.
โอ้โห
Double kill.
อุ้ย อื้อหือ มานาหมด มานาคือหลอดสีฟ้าของออมนั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้แบตออมก็จะหมดแล้วค่ะ แบตก็จะหมดนะคะ ก็ เอิ่ม คิดว่าน่าจะเป็น ตาสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน โอ้ เฮ้ย มีมังกือ มังกือ มังกือคือมังกรนะคะ โอ้ ทำไม
Mega kill! Shut down!
ทำไมเพื่อนเรา อยู่คนเดียวแบบนั้น
The melody of swans!
เฮ้ย เฮ้ย โดนสตัน
The enemy has slain the turtle.
โอ้ออมไม่น่ารอด มีแต่พวกมันเล
You have been slain.
ย โอ้โหสุดยอดมาก
To the castle. Now.
โอ้ ฟุกฟัก ฟุกฟัก อือหือ โอเค
The river Justice served! Slain an enemy!
เฮ้ย อือหือ แล้วเอา แล้วไม่มีใครเอาได้ด้วยนะคะ นอกจากออม มันขึ้นไปโขดหินแล้วอะ นอกจาก เอ็ม เอ็ม กับเมดนะคะ โอ้ โห
Have you ever seen the dawn of Swan Lake?
เฮ้ย มันจะมาแก้แค้นแน่ๆ เลย
It is beautiful.
เฮ้ย วิจังหวะดีนะเนี่ย เล่น อุ้ย อุ้ย
You become what you believe in.
อุ้ย ตลก อุ้ย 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 อุ้ยเกือบ อุ้ยตลก เฮ้ย อุ้ยตลก อุ้ยเพิ่งได้ไอเทมแรก อุ้ยแบตจะหมดด้วย เฮ้ย
True love is worth an adventure.
ไม่ได้นั่งในรถด้วยนะยืน
Any adventure.
ตลก อื้อหือ อุ๊ย สกินจอห์นสันน่ารัก ยืนแบบเป็น นางนพมาศ
Ult is not ready.
อุ้ย อุ้ย ยืน ยืนทำอะไรอ่ะ <laughs> ยืนแบบ อุ้ย ชนเลย ยืน โอ้โห หรือว่าจอห์นสันแอบมองโอเดตหรือเปล่า แอบตลกโอเดตใช่ไหม ก็เลยไม่มีสมาธิขับรถ <gasps>
This sword is a gift.
อุ้ย ว้าว ได้อยู่ ป้อมนี้ต้องแตกแล้วค่ะ เอาไปเหรอ ไปก็ได้
Our turret has been destroyed.
ไป
The best from the melody of swans.
นั่งรถเล่นกับจอห์นสัน โอ้โห อุ๊ย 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 วิ่งเร็ว อุ๊ย อุ๊ย
You may laugh when I say this, but I want to decide my own destiny.
ขึ้นไปช่วย
You become what you believe in.
ดันบนนะคะ
Your team destroyed a turret.
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
Sometimes I really miss the apple pies in the castle.
อู้ ได้ด้วย
Maybe I'll find Lancelot at the next corner.
โอเค รอจอห์นสันมา
An enemy has been slain.
อ้ายตลก เฮ้ย
Hmm. Justice served.
ก็จะไม่มีสมาธิเล่น มัวแต่ตลก
That was amazing!
ตลกถ้า ถ้ายืน อุ้ย
Have you ever seen the
ว้า ว
It is beautiful.
True love is worth an adventure. Any adventure.
เฮ้ย ระวัง เฮ้ย หมายถึงออมเนี่ยระวัง เฮ้ย โอ้โห
Lancelot, I feel cold.
สุดยอด
An ally has been
โอ้
killing spree.
เฮ้ย
The river,
เอ็ม เอ็ม เรา อยู่บน
the bushes, the rocks, all make me feel so alive.
เพื่อ ขึ้นไปช่วยไม่ทันนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยเราก็ดันเลนได้ แบบหลอกล่อไปได้เยอะเลย รอขึ้นรถจอห์นสัน
Your team destroyed a turret.
ตล ก เฮ้ย เฮ้ย จะกลับมาแย่งได้ไหมเนี่ย เอาเพื่อน ไม่กลับไปแย่งนะคะ
Our turret has been destroyed.
อย่าบอกนะ ว่า
You may laugh when I say this, but I want to decide my own.
อุ๊ย อื้อหือ
Spree. Great play!
อ๋ออ๋อ
You have slain an enemy.
ตายนะ อุ๊ย ดาเมจไปถึงนะคะ เฮ้ย
Our turret is under attack.
อุ๊ย เกือบตาย
Mega kill!
ต้องกลับแล้ว
Double kill! Our turret has been destroyed.
ว้าว อุ๊ย ทำไมป้อมล่าง
An enemy has been slain.
ไม่รู้เป็นอะไรนะคะทุกคนแบบ เห็น อุ๊ย
Thank you.
นี่เราก็ เดิน ออกกำลังกาย เดินบนหลังรถไปเลยนี่ ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย อุ๊ย
The melody of swans!
จังหวะนี้แหละ
An enemy.
เฮ้ย
Double kill.
เฮ้ย นิดเดียว
Down. To the castle. No. An ally has
ว้าว อุ๊ย โอ้โห เฮ้ย เอ็ม เอ็ม เราอยู่
destroyed a turret.
เอ็ม เอ็ม เราอยู่คนละฟากอีกแล้ว โอ้ เพื่อนเราน่าจะไม่ไหวนะคะ อุ๊ย อุ๊ย เพื่อนกำลังขึ้นมา อู้ ว้าว ได้
Double kill.
อู้ อย่าสบประมาทนะ เพื่อนเราได้
Your team destroyed a turret.
โห บอธรรมดานะ อุ๊ย อยาก อยากให้เพื่อนคนอื่นลองขึ้นดูอะ
An ally has been slain.
แต่น่าจะไม่ทันนะคะ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะ คะ
Maybe I'll find Lancelot at the next corner.
อุ๊ย ได้ออกกำลังกายด้วย <laughs> ว้าว <laughs> ตลก เฮ้ย
Justice served.
อุ้ย อุ้ย
Double kill.
อุ้ย
Triple kill.
เกือบ อุ้ย
Destroyed a turret.
อุ้ย
An enemy
ขึ้นไป ไม่มีใครขึ้นหรอ อยากเห็น
Out.
อยากเห็น <laughs> อยากเห็นคนอื่นขึ้นบ้างว่าจะเป็นยังไงนะคะ เออ ว้าว
Victory!
สุดยอดไปเลยค่ะ ว้าว มอสคอป โนหนึ่งนะคะ สุดยอด
To protect her,
เล่นเก่งกันทุก คนเลยค่ะ
not even the cosmos can stop me.
ปรบมือให้เลย สุดยอดนะคะ แต่ตอนนี้แบตออมเหลือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อาจจะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะ อ่ะ ราตรีสวัสดิ์ดีกว่านะคะ ก็ราตรีสวัสดิ์ทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ แล้วค่อยเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันค่ะ สำหรับ อี พี นี้ไปแล้ว แล้วก็ลาไปกับ นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาเล่นกับออมนะคะ ก็เจอกันใหม่ เกมหน้าค่ะ เกมนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ ทุกคน